เมตตามหานิยมของคนที่เกิดในวันอังคาร อังคารเนี่ยนะ เห็นหน้าของอังคารอ่ะเราก็รู้สึกอารมณ์ดีก่อนเลย เพราะอังคารน่ะนะ เป็นคนที่จริงใจเปิดเผยยิ้มกว้าง ในตาไม่มีเล่ห์ในนั้นเวลาไปทำอะไรไปไหนมาไหนเนี่ยคนเนี่ยจะรักนิยมชมชอบเนี่ยเพราะว่าชอบในความจริงใจชอบในความเปิดเผยชอบในความเป็นกันเองเราเคยเจอใครไหมที่ จู่ๆแปลกหน้าไม่รู้จักกันเลยนะเขาจะทักจะทายมาก่อนเขาจะชวนคุยบางทีเขาเล่าเรื่องอะไรตลกสนุกขำขันเพื่อทำให้บรรยากาศมันนี้เนี่ยแหละคนวันอังคารซึ่งวันอื่นก็ทำแบบอังคารได้ไม่ถนัดเท่านะทีนี้คนวันอังคารเนี่ย เป็นคนจริงใจอาจารย์ยังต้องแบบต้องคอยห้ามว่าบางทีเราเจอคนเราอาจจะไม่ต้องไปเล่าเรื่องอะไรมากมายให้คนอื่นเขาฟังเพราะว่าด้วยความที่อังคารอ่ะเป็นคนจริงใจหลายต่อหลายครั้งเบรกตัวเองไม่อยู่นะเบรกตัวเองไม่อยู่แล้วก็เหมือนกับว่าสนิทกับคนเร็วมากจนคนหลายๆคนเขาแบบเขากลัวว่าเดี๋ยวมาตีสนิทเข้าไปแล้วว่าแต่จริงๆไม่มีอะไรเลยคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่โลกของเขาเนี่ย มันเต็มไปด้วยความสดใส มองโลกในแง่บวก มองโลกในมุมที่สนุกสนาน เป็นทุนเดิม ดังนั้นถ้านับเจ็ดวันเกิดนะคนอังคารเนี่ยจริงใจแบบชัดเจนมากที่สุด ทีนี้เมตตามหานิยมมันบังเกิดมานะจากความรู้สึกที่ไว้เนื้อเชื่อใจเวลาที่คนเนี่ยเจอคนวันอังคารเนี่ยจะไว้ใจอย่างรวดเร็วเพราะว่าอะไรเพราะอังคารเนี่ยเขากล้าที่จะเปิดเผยกล้าที่จะเปิดใจ นะถ้าเกิดว่ามองในแง่ความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าคนวันอังคารมาผูกสัมพันธ์กับเราอ่ะเขากล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกข้างในอ่ะ เราก็คงไม่ต้องไประแวงอะไรเขาแล้ว นะดังนั้นคนอังคารเนี่ยจะมีเมตตามหานิยมอ่ะรวมถึงเสน่ห์เนี่ยเพราะความจริงใจและความเปิดเผยมากที่สุดในเจ็ดวันนะ ทีนี้คนวันอังคารเวลาที่จะเอาเมตตามหานิยมของตัวเองไปทำการทำงานมีอยู่สองแบบนะ แบบแรกถ้าสมมติเราต้องทำงานร่วมกับคนเช่นเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทห้างร้านองค์กร ความมีเมตตามหานิยมของตัวเองอ่ะจะเป็นที่โปรดปราน ของคนที่เป็นผู้ใหญ่ ของคนที่เป็นลูกค้าขององค์กรบางทีนะคนวันอังคารน่ะจะได้รับคำชื่นชมผ่านมาจากทางลูกค้าว่าเออพนักงานคนนี้คนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยากจะเลือกให้เป็นคนที่เป็น ตัวแทนบริษัทถ้าเกิดคนนี้มาติดต่อกับเรานะเราจะซื้อหมดเลยเราจะอุดหนุนหมดเลยเพราะว่ามีความชอบเป็นทุนเดิม แต่ถ้าเกิดคนเกิดวันอังคารเป็นเจ้าของกิจการคือ ทำกิจการของตัวเองนะลูกค้าติด เพราะลูกค้ามีความรู้สึกว่าคนนี้คุยเก่งมีความจริงใจมีอะไรบอกหมดคือบางทีอ่ะ ขายของทำธุรกิจนี่ใช่ไหมของตัวเองดีไม่ดีอะไรก็บอกเขาตรงๆนั่นแหละ คือจะเอาไม่เอาก็ให้รู้เนื้อแท้ของสิ่งที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินนะลูกค้าหลายๆคนเลยอ่ะเขาก็ใจนักเลงมากพอที่ เขาจะรับได้แล้วเขาก็จะถือว่าอันเนี้ยได้เปิดเผยได้บอกเขาก่อนแล้วเขายินดีถ้าเกิดว่าเขาเขารับไม่ได้เขาก็อาจจะไม่ได้ซื้อแต่แรกแต่ถ้าเขารับได้เสร็จเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาภายหลังดังนั้นนะความซื่อสัตย์ความจริงใจมันจึงเป็นคุณสมบัติติดตัวของคนที่เกิดในวันอังคารซึ่งจะทำให้สำเร็จร่ำรวยได้ในอนาคตก็รู้จักใช้ศิลปะของความจริงใจอ่ะแล้วก็พูดให้ถูกกาลเทศะพูดเท่าที่ควรพูดอ่าแล้วก็ ดูคนว่ารับได้มากน้อยเพียงใดก็จะเป็นสิ่งที่คนวันอังคารเนี่ยได้รับความสำเร็จจากคุณสมบัติที่ดีของตนเอง หลายๆคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางมาลงพิธีกรรมณหน้าทองกับอาจารย์ด้วยตนเองนะแต่อาจารย์เข้าใจ ว่าพวกเราที่เกิดอังคารหลายๆคนน่ะยังไม่มีโอกาสนะยังไม่ว่างยังไม่สะดวกด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่จะมาพบอาจารย์เพื่อลงพิธีกรรมหน้าหน้าทองอาจารย์จึงเตรียมชุดแผ่นทองที่เป็นหน้าหน้าทองเอาไว้ให้พวกเรานะให้ครบทั้งสองด้านเลยคือด้านของเมตตามหานิยมกับด้านของมหาโภคทรัพย์คือชุดนะหน้าอกแตกเนี่ยแต้มที่หน้าผากแต้มที่หน้าอกนะพร้อมน้ำมันแผ่นทองอาจารย์ส่งไปรษณีย์ไปให้เลยนะแบบนี้ทำให้คนที่เราคิดถึงนะเขาคิดถึงเราแล้วก็อีกชุดหนึ่งมหารวยรับทรัพย์เนี่ยแต้มที่หน้าผากแล้วก็แต้มที่ฝ่ามือสองข้างเพื่อรับทรัพย์รับโชคนะรายละเอียดเนี่ยอาจารย์จะส่งไปให้พร้อมก็หวังว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยจะได้รับไปครบทุกคนเลยนะชุดแผ่นหน้าหน้าทองเพื่อประจุพลังเมตตามหานิยมและเงินทองครบเครื่องสำหรับคนเกิดวันอังคาร